หลวงพ่อกอย วัดเขาดินใต้ ท่านได้ทำพิธีปลุกเสกถูกต้องตามพิธีกรรมเขมรโบราณทุกประการ ปลุกเสกจนเกิดนิมิตเห็นร่างของชายหญิงกำลังกอดรักกัน เรียกยานอิ้นคู่เพศชาย เรียกยานอิ้นคู่เพศเมีย เข้าสู่อิ้นพลอดรักทุกๆคู่ พุทธคุณอิ้นคู่พลอดรัก หลวงพ่อกอย ผู้ที่พกอิ้นคู่พลอดรัก ซึ่งเป็นเครื่องรางที่มีความผูกพันโดยตรง หากใครที่อยากมีความรักและเขาก็รักเราเช่นกัน นอกจากนี้คนที่มีคู่อยู่แล้ว และคู่ของเรามักจะเหินห่างไม่ค่อยใยดีกับเรา ท่านบอกว่าให้นำอิ้นคู่พลอดรักพกติดตัวทำการอธิษฐานไม่ช้าไม่นานคู่รักของคุณจะคืนดีด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ คู่สามีภรรยาที่แตกแยกกันสามีนอกใจภรรยา หรือภรรยานอกใจสามีจะได้รักพบความรักแล้วไม่มีวันจากกันรักใคร่กลมเกลียวกัน ส่วนคู่ที่รักกันอยู่แล้วก็จะรักยิ่งยิ่งขึ้นไปผูกจิตให้รักผูกใจให้คิดถึงคะนึงหาไม่รู้ลืม มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นเมตตารักใคร่พบความรักแล้วจะไม่มีวันจากสมหวังในเรื่องความรักกอดขอรักกันจนวันตาย ชายหญิงใดที่อับคู่ชู้ชื่นพกติดตัวจะเป็นที่รักที่ชื่นชมกับผู้ที่ได้สัมผัส อิ้นคู่พลอดรักจะช่วยบันดาลให้เจอเนื้อคู่ หากเขาเป็นเนื้อคู่ของเราแล้วไซทำให้เขาเข้ามาเร็วขึ้นทำให้เข้าใจกันและกันมากขึ้น